มยุราครบสูตร
สนับสนุนโดย ไข่ไก่สดตรา ซี พี โอเมก้าซูเปอร์พลัส
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม อร่อยคู่ครัวไทย
ยูรา Miracle Bright Emotion เผยผิวนุ่มชุ่มชื่นและดูกระจ่างใส โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ห้า ห้า ห้า
Que faz a confusão.
คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูเมนูปลาแซลมอนกับสมุนไพรไทยรสจัดดีกว่า
ค่ะ
แต่แอบเห็นส่วนผสมเครื่องปรุงแล้วก็มีแบบว่าของต่างชาตินิดหน่อย
ค่ะเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะมีอะไรบ้างคะพี่จ๊ะเริ่มอย่างแรก
มีเริ่มจากอันแรกนะคะปลาแซลมอนหั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆนะคะแล้วก็ caper สับ
ค่ะ ค่ะแซลมอนเต๋า ค่ะ
หอมแดงสับละเอียด
ขาสับนะคะ
ค่ะ ผิวมะนาวเหลืองสับละเอียดค่ะ
ค่ะค่ะ
แตงซูกินี่หั่นชิ้นเต๋าเล็กๆค่ะ แล้วก็พาสลีย์
ค่ะ
สับละเอียด ต้นหอมซอยละเอียดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พริกขี้หนู
อืม
ซอย แล้วก็เครื่องปรุงเกลือพริกไทยผงกระเทียมค่ะโรสแมรี่ป่น
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ น้ำตาล น้ำมะนาว
ค่ะ
ถัดมาก็เป็นน้ำมันมะกอกค่ะ น้ำมันพริกเผาค่ะ แล้วก็เป็นบรั่นดีค่ะ
สุดท้ายนะคะ
ค่ะจะเริ่มต้นจากเอาแซลมอน
ค่ะ
ลงก่อนนะคะ
Preto que tem resolvido,
caper ค่ะ หอมแดงนะคะ
หอมแดงค่ะ
nem que se
แล้วก็ข่าค่ะ ผิวมะนาวค่ะ
เลมอนนะคะ
ตัวนี้ใส่หมดเลยแล้วกันนะคะ อร่อยค่ะ
ค่ะแตงกวานะคะ
นี่เป็นพาสลีย์สับนะคะ
พาสลีย์สับนะคะต้นหอม
ค่ะ ค่ะ
พริกขี้หนูช้อนหนึ่งค่ะ
นี่หนูค่ะ
นี่เป็นเกลือพริกไทย
เกลือพริกไทย ใบชามกับโรสแมรี่สับอะค่ะ
saber
ใบไทม์กับโรสแมรี่นะคะช้อนหนึ่งตามด้วย
ค่ะ น้ำตาล
น้ำตาลทราย
ค่ะ
ครึ่งช้อนนะคะ
นิดนึงนะคะ ทีนี้น้ำมะนาวค่ะ
Samba.
น้ำมันมะกอกนะคะ
มันมะกอกนะคะ
ค่ะ ใส่เล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ น้ำมันพริกนะคะ
น้ำมันพริกเผาค่ะ
อร่อยตรงนี้ด้วย <laughs> บรั่นดีตามชอบเลยค่ะ
อืม
ใส่พริก
คือจริงๆความอร่อยของเมนูนี้อยู่ที่ที่เครื่องแต่ละอย่างที่เราใส่ลงไปแค่นี้เองอะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเครื่องปรุงเยอะมาก แล้วก็คัดสรรแล้วแต่อันที่อร่อย
อืมค่ะ
เป็นสไตล์ East Meet West นะคะ
โอ
ค่ะ
Ajeita quando tem cabeça feita, e lá no fundo quando deita é tudo igual.
้
พริกชี้ฟ้าซอย แล้วก็ต้นหอมซอยบางๆค่ะ
ค่ะ
Tá. Eu sou pretinho, nego.
แล้วก็ราดด้วยชิ้นขนมปังนิดนึง
เสร็จแล้วค่ะแซลมอนกับสมุนไพรไทยรสจัด
Que faz a confusão.
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่จ๊ะนะคะที่ได้มาทำเมนูให้ไหมดูขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม ตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยกว่า ห้าสิบ ปี
เมนูปลาแซลมอนกับสมุนไพรไทยนะคะรสแบบว่ารสจัดพูดเลยคุณผู้ชม
อืม
สมุนไพรเยอะมากไม่ใช่ของไทยของนอกของต่างๆนะเยอะจริงแต่ว่าโดดเด่นอร่อย
เยอะมาก ค่ะ โอ้อร่อยมากเลย confirm นะคะ ก็พาคุณพ่อมาแวะชิมที่นี่ได้เลย ต้องขอบคุณนะคะสำหรับร้านครัวดอกไม้ขาวที่อยู่ที่สาขาสยามสแควร์วัน
สยามวัน ใช่ค่ะ
นะคะอ่าและขอบคุณ
ชั้นสี่นะคะ
ค่ะและขอบคุณ
ขอบคุณร้านหญิงเดียวโฮมเมดด้วยนะคะ
ค่ะเทศกาลวันพ่ออย่างนี้อย่าลืมนะคะ กลับไปกราบคุณพ่อใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่อยู่ใกล้พ่อ
อืม
ก็กลับไปกราบคุณพ่อนะคะ หอมคุณพ่อแล้วก็พาคุณพ่อออกไปเที่ยว ให้คุณพ่อมีความสุขออกไปทานข้าวนะคะ
ไปทานข้าว
เป็นครอบครัวที่น่ารัก รับรองว่าคุณพ่อก็จะต้องมีความสุขและปลาบปลื้มใจแน่นอน
ใช่ค่ะ
อย่าลืมคุณพ่อนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณนี่ชุดผ้าไทยเป็นเสื้อผ้าไทยอย่างนี้นะคะ ขอบคุณห้องเสื้อเมตตาค่ะ
และขอบคุณ Secretary นะคะ ชั้นหนึ่งสยามสแควร์วันด้วยค่ะ
นะคะ ขอบคุณไว้ด้วยลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการมยุราครบสูตรูลาไปก่อนนะคะ
มยุราครบส ตร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ